สูตรปุ๋ยระเบิดดินเป็นสูตรปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการบำรุงดิน เราจะรวบรวมเอาจุลินทรีย์หลาย ๆ อย่างมารวมกัน เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยทำให้พืชผักงาม ช่วยในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี และช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการทำการเกษตรครับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่นมจืดลงไปก่อน 2 ลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล ใส่แป้งข้าวหมากลงไป 1 ก้อน จากนั้นก็นมเปรี้ยว 1 ขวด สุดท้ายก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย 300 ซีซีคนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ให้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยละลายตัว จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ เราจะปิดหลวมๆพอให้อากาศเนี่ยระบายออกมาได้ จะเก็บไว้ในที่ร่ม ใช้เวลาหมักทั้งหมด 14 วัน นี่เป็นตัวอย่างที่พร้อมใช้งานแล้ว ก่อนนำไปใช้งานให้เราทำให้กระจายตัวให้ดีก่อน ซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานสำหรับการใช้บำรุงดินเราจะใช้ 100 ซีซีกับน้ำ 10 ลิตรราดรดลงไปภายในแปลงปลูกก่อนที่จะมีการปลูกหรือการหว่านพืชผักต่างๆ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นพืชผักใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต สูตรนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้บำรุงดิน มีจุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้น จะมีจุลินทรีย์หน่อกล้วย นมเปรี้ยว แล้วก็แป้งข้าวหมาก จุลินทรีย์เหล่านี้จะไปสร้างให้เกิดอาหารภายในดิน ช่วยในการปรับสภาพดินทำให้ดินเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ใช้ในการบำรุงพืชผักต่างๆ ได้ เนื่องจากนมจะมีธาตุอาหารครบสมบูรณ์แล้วก็มีโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะ ช่วยให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี มีความเขียวใบใหญ่ใบหนา ให้ผักเนี่ยมีรสชาติหวานกรอบยิ่งขึ้น สูตรปุ๋ยระเบิดดินช่วยให้ดินร่วนซุยพืชผักงามสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยระเบิดดินช่วยให้ดินร่วนซุยพืชผักงาม สูตรปุ๋ยระเบิดดินช่วยให้ดินร่วนซุยพืชผักงาม เป็นสูตรปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการบำรุงดินเป็นหลัก ตัวนี้เราจะใช้จุลินทรีย์ที่เราหมักขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยในการทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยสามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้ ช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีและยังเป็นสูตรปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี และช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการทำการเกษตรสำหรับอุปกรณ์ตัวหลักๆเลยจะเป็นนมรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้จะใช้ 2 ลิตร มีน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล มีนมเปรี้ยว 1 ขวด แล้วก็มีแป้งข้าวหมาก 1 ลูก ตามด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วย 300 ซีซี แล้วก็จะมีภาชนะหมักและไม้คน วิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่นมจืดลงไปก่อน 2 ลิตร ตัวนมจืดเนี่ยเราจะใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการทำปุ๋ยสูตรนี้ เพราะว่านมจะมีธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์แล้วก็มีโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะช่วยในเรื่องของการขยายตัวของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดี ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล ใช้ในการช่วยเป็นอาหารของจุลินทรีย์ช่วยให้จุลินทรีย์เนี่ยขยายตัวได้เร็วขึ้น ต่อมาเราก็จะใส่แป้งข้าวหมากลงไป 1 ก้อน การใส่แป้งข้าวหมากเราก็ต้องบี้ให้ละเอียดก่อนตัวแป้งข้าวหมากเนี่ยเป็นตัวช่วยย่อยสลายแล้วก็ทำให้ดินเกิดความร่วนซุย ซึ่งถ้าเกิดไม่มีหรือหาไม่ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ จากนั้นก็นมเปรี้ยว 1 ขวด เพื่อที่จะอาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนมเปรี้ยวเป็นตัวช่วยย่อยสลายแล้วก็ทำให้ดินเกิดความร่วนซุย สุดท้ายก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย 300 ซีซี เราจะรวบรวมเอาจุลินทรีย์หลาย ๆ อย่างมารวมกัน เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยทำให้พืชผักงาม ถ้าเกิดไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเราสามารถใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก หรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ สามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นแทนก็ได้ เมื่อเติมทุกอย่างลงไปแล้วนะครับเราก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ให้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยละลายตัว จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับเพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงลงไปวางไข่ เราจะปิดหลวมๆพอให้อากาศเนี่ยระบายออกมาได้ เพราะว่ากระบวนการหมักที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดแก๊สเป็นจำนวนมาก อาจจะดันฝาภาชนะหมักเราแตกได้ การดูแลรักษาเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม ควรที่จะคนทุกวันวันละ 1-2 รอบ และเราจะใช้เวลาหมักทั้งหมด 14 วันก่อนนำไปใช้งาน ถ้าเป็นแล้วนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ 6 เดือน ถ้าเกิดเลย 6 เดือนไปแล้ว ตัวจุลินทรีย์อาจจะลดลงนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยลดลงด้วย นี่เป็นตัวอย่างที่พร้อมใช้งานแล้วก็คือเราจะสังเกตว่าส่วนที่เป็นน้ำนะครับจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจน ด้านบนก็จะมีฝ้าสีขาวเกิดขึ้น ก่อนนำไปใช้งานให้เราทำให้กระจายตัวให้ดีก่อน ลักษณะของกลิ่นคล้ายๆ กับกลิ่นนมเปรี้ยวสำหรับรูปแบบของการใช้งานนะครับหลักๆเลยก็คือเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงดิน ซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานนะครับสำหรับการใช้บำรุงดินเราจะใช้ 100 ซีซีกับน้ำ 10 ลิตร แล้วก็ทำการราดรดลงไปภายในแปลงปลูกก่อนที่จะมีการปลูกหรือการหว่านพืชผักต่างๆ เราอาจจะเตรียมแปลงปลูกไว้ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์เราก็สามารถใช้ได้สัปดาห์ละครั้งเพื่อเป็นการเติมธาตุอาหาร เป็นการเติมจุลินทรีย์ลงไปในดิน เราควรที่จะใช้ในช่วงเย็นเป็นการเพิ่มความชื้นนะครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ขยายตัวได้ดีขึ้น ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆที่มีอยู่ในดินทำให้ดินมีความร่วนซุย สร้างธาตุอาหารให้เกิดขึ้นภายในดินนะครับแล้วก็พืชผักที่เราปลูกไปก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นพืชผัก โดยการอาศัยธาตุอาหารต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการทำปุ๋ยสูตรนี้นะครับจะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ผสมกับน้ำแล้วทำการฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาที่มีอากาศเย็นมีความชื้นในอากาศที่เหมาะสม สามารถที่จะใช้งานได้สัปดาห์ละ1ครั้ง ใช้งานกับพืชได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักที่เราทานใบทานยอด ทานดอก ทานผลเราสามารถใช้ได้หมดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรปุ๋ยระเบิดดินช่วยให้ดินร่วนซุยพืชผักงามสูตรนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้บำรุงดิน จะทำให้ดินร่วนซุย มีจุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้น ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้จะไปสร้างให้เกิดอาหารภายในดิน ช่วยในการปรับสภาพดินทำให้ดินเหมาะสมกับการปลูกพืชเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช จะเป็นลักษณะของการปรับสภาพดินก่อนการปลูกพืช แล้วก็อีกส่วนหนึ่งยังเป็นปุ๋ยที่สามารถใช้ในการบำรุงพืชผักต่างๆ ได้ เนื่องจากจะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับฮอร์โมนนมสด จะช่วยให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีมีความเขียวใบใหญ่ใบหนา แล้วก็ช่วยให้ผักเนี่ยมีรสชาติหวานกรอบยิ่งขึ้น ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นปุ๋ยสูตรที่สามารถทำได้ง่าย วัตถุดิบต่างๆ ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายทำแล้วมีประโยชน์ต่อพืชค่อนข้างที่จะมาก มีประโยชน์ต่อดินค่อนข้างที่จะมาก และยังเป็นสูตรที่เป็นอินทรีย์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอย่างมั่นใจ จะไม่มีสารตกค้างไม่มีสิ่งเป็นพิษเจือปนไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยช่วยลดต้นทุนลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีลงไปได้อีกส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองทำดูได้สูตรปุ๋ยระเบิดดินช่วยให้ดินร่วนซุยพืชผักงามสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ